สวัสดีครับ อันนี้มาอยู่กับลุงปะ พาบิน <laughs> วันนี้เอาเครื่องบินอะไรมาบินลุงปะ
เครื่องบินอย่างดี
เครื่องบินอะไรเครื่องบินยังดี
ใช่
ลำไหนลำนี้
ลำเนี้ย
โอ้โห
บินอย่างดี
เอาให้เนียนนะ
ไม่ต้องกลัวหล่น หล่นแล้วก็
FC เขาขอคลิปตกอีกเนี่ย
หล่นแล้วก็ตก
FC อยากได้คลิปที่บินตกๆอ่ะ
ใช่
มีเปล่า ถ้ามีก็จัดให้หน่อยนะ
ใช่ เดี๋ยวให้อาตั้ม
ลุงปะบินแล้วนะครับเฟียงเองเลย <laughs> ไปแล้ว
ครับลุงปะของเราครับ
อันนี้ลุงปะนะครับตัวตึงฐานบินเล็กกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ครับผม
ใครเข้ามาดูแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ
เจอลุงปะได้ทุกวันครับทุกเย็นนะครับลุงปะมาพระรอด
กดไลค์กดแชร์กด ติดตามมีอะไรที่กดได้ก็กดให้หมดนะครับ FC ต้องการเครื่องบินลุงปะตก
เนี่ย
อยากเห็นช็อตเด็ด
เนี่ย
ว่าไม่นั่นแล้วลุงปะ
ดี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 ตู้
นี่ลุงปะบิน วันนี้บินเนียนเกิน
เนี่ย
ลุงปะบินที่ลำนี้ที่อะไรมันเนียน
บินเนียนลำนี้เนียน
เข้ามือ
แต่ตกกระยากกันลำเนี้ย
เนี่ยใกล้ๆ
ฝันไปเถอะจะให้ตกไอ้น้อง <laughs> ไม่มีหรอก
ใช่ นี่สนามวัดดอนเตาอิฐต้องบินแบบนี้
อะไรนะ
สนามวัดดอนเตาอิฐต้องบินแบบนี้
ดูเป็นตัวอย่างเลย
ดูเป็นตัวอย่างอันนี้โปรโมทสนามบินเล็กวัดดอนอีก
นี่
อันนี้บินเนียนๆนะลุงปะวันนี้ เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับวันนี้จะมี ช็อตเด็ดหรือเปล่า
บินไปไกลไม่ได้สายตามองไม่เห็นต้องเข้าไปใกล้อย่างเงี้ย
โอ้ บินไกลๆนะครับ FC ขอมา ถ้าบินใกล้เดี๋ยวไม่ตก
ดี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 ตูบ
บินดีนะครับ กำลัง landing นะครับ มันลุ้นกันนะว่าจะเป็นยังไงกำลัง landing แล้วเอ้ย <laughs>
ยอดเลย
FC ผิดหวังนะ ว่าจะมาดูช็อตเด็ดสักหน่อย FC ผิดหวังว่าจะดูช็อตเด็ดสักหน่อย อดเลยช็อตเด็ด โอเคสวัสดีครับขอบคุณครับผมเรือง โคกแย้นะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิป
เย
วัน้ดีๆวันนี้วันว่างๆของลุงปะนะ
ใช่
โอเค
ว่างวันว่างๆใช่
ดูแล้วน่าจะไม่ว่างนะลุง เดี๋ยวต้องบินอีก
ต่อไปนี้จะไม่ว่างใช่
flight สอง flight โอเคครับสวัสดีครับ